มันมี ธรรมะอย่างหนึ่งนะเรื่อง อันตรธาน อันตรธานนี่คือความสูญสิ้นไปของพระพุทธศาสนา บอกเวลา พระพุทธศาสนาจะสูญไปนะ พวกเราเคยได้ยินไหมปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ปริยัติก็เรียน พระไตรปิฎกอรรถกถา ฎีกาอะไรพวกนี้ ปฏิบัติก็ลงมือทำสมถะวิปัสสนา ปฏิเวทก็คือการบรรลุ ผล ของการทำสมถะวิปัสสนา คือบรรลุมรรคผลนิพพาน สิ่งที่มันจะสูญไปก่อนก็คือปฏิเวท เราจะเห็นว่า ยุคนี้ครูบาอาจารย์ ที่ดูบริสุทธิ์หมดจดจริงๆลดลงลดลง สมัยหลวงพ่อเข้าวัดใหม่ๆนะมาเสักสี่สิบปีก่อนนะสี่สิบกว่าปี ครูบาอาจารย์เยอะนะแต่ละองค์นะดูงามงาม งดงามมากเลย ทุกวันนี้ร่อยหรอ จนกระทั่งโยมบอกไม่รู้จะไหว้พระที่ไหนแล้วนะ จะไหว้พระพุทธรูปก็จะมีปัญหาอย่างพระวัดไหน ถ้าวัดไร่ขิงต้องคิดหนักอะไรเงี้ยนะอืม เนี่ย ปฏิเวทนะมันพิสูจน์ยากว่า ท่านใดบรรลุท่านใดยังไม่บรรลุอะไรเนี่ย แล้วมันก็ถดถอยไปเรื่อยๆโอกาส ที่พระยุคนี้จะบรรลุมรรคผลนั้นก็ลดลงเรื่อยๆสิ่งที่ บ่อนทำลายพระมากที่สุดนะก็คือมือถือ มันบ่อนทำลายอย่างแรงเลย สู้กิเลสไม่ไหว ดูพระที่หายนะเนี่ยนะว่ามือถือนะ ติดต่อผู้หญิงติดต่ออะไรเงี้ย งั้นปฏิเวทเนี่ยมันก็เสื่อมลงเสื่อมลงนะท่านที่เข้าถึง ความบริสุทธิ์แต่ละชั้นแต่ละชั้นนะลดลงลดลง ปฏิบัตินะ ปฏิบัตินะก็ย่อหย่อนลงไปเรื่อยๆนะ เนี่ยปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ปริยัติ ยังมีการเรียนอยู่บ้าง ปฏิบัติเนี่ยหย่อนลงไปเยอะเลย ไอ้ที่ปฏิบัตินั้นนะ มันตรงทางไหมลดละกิเลสได้ไหมอะไรเนี่ย น่าคิดนะ อย่างคนเข้าวัดไปนั่งสมาธิอะไรเนี่ย ถามว่าเมื่อมันลดละกิเลสได้จริงไหมไม่ค่อยลดนะ บางทีปฏิบัติไปแล้วกิเลสแรงกว่าเก่ามันปฏิบัติผิด เนี่ยมันก็เสื่อมลง เมื่อก่อนที่สุรินทร์สมัยหลวงพ่อไปเรียนกับหลวงปู่ดูล โอ้ยเขาปฏิบัติกันเข้มแข็งนะกระทั่งฆราวาสนะ ปฏิบัติกันจริงจังมากเลย เดี๋ยวนี้ไปดูก็ไม่มี ไม่มีคนปฏิบัติเท่าไหร่ละ มีแต่คนอย่างมากก็มาคนทำบุญ เนี่ยปฏิเวทก็เริ่มหายไป ปฏิบัติก็เริ่มหายไปเหลือปริยัติ ปริยัตินะ สิ่งที่เป็นหลักของเราก็คือพระไตรปิฎก แต่ไม่รู้มันอาถรรพ์อะไร มันเหมือนอาถรรพ์เหมือนต้องคำสาป คนที่พยายามทำลายพระไตรปิฎกเนี่ย มีเสมอนะ ตอนหลวงพ่อเด็กๆนะ มีพระผู้ใหญ่องค์หนึ่งนะออกมาพูดเลย พระไตรปิฎกเนี่ยควรจะตัดอภิธรรมทิ้ง ไม่จำเป็น ให้ตัดพระอภิธรรมทิ้งก็เหลือแต่พระวินัยกับพระสูตร พอมาถึงวันนี้ไหม ตัดพระสูตรอีกแล้ว เลือกเฉพาะพุทธวจนะ พระสูตร จำนวนมากให้เอาทิ้งไป พระวินัย เอาลดลงเหลือร้อยห้าสิบ บอกว่า พุทธวจนะพูดถึง วินัยร้อยห้าสิบข้อที่ให้สวดปาฏิโมกข์ อันนี้เป็นการแปลบาลีผิดนะ หลวงพ่อไม่รู้บาลีหรอกคนที่พูดก็ไม่รู้บาลี อ่านจาก ฉบับแปลจากบาลีอีกทีหนึ่งแปลไม่ผิดนะ ท่านเจ้าคุณสมเด็จประยุทธ์นะท่านเก่งบาลีท่านบอกแปลผิดตรงนี้ ในพระสูตรบอกว่า ร้อยห้าสิบข้อและ ส่วนที่มากกว่านั้น ร้อยห้าสิบข้อนะเป็น คำพูดของพระพุทธเจ้า อาจจะยุคต้นๆก็ได้นะยุคกลางๆพุทธกาล หลังจากนั้นท่านก็ยังบัญญัติเพิ่มไปเรื่อยๆไม่ใช่มีแค่นั้น แล้วถ้าอ่าน พระวินัยด้วยจะรู้อย่างเสขียวัตรเจ็ดสิบห้าข้อที่เขาจะตัดทิ้งนะ ท่านระบุว่าให้สวดด้วย ต้องสวดสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะถ้าอ่านพระไตรปิฎกให้หมดนะ นี่พอจะตัดใช่ไหม วินัยก็จะตัดพระสูตรก็จะตัด อภิธรรมนะตัดอยู่แล้ว แล้วมันเหลืออะไรบอกเหลือพุทธวจนะ จริงๆในพระไตรปิฎกนะมีทั้งพุทธวจนะมีทั้ง คำสอนของพระเถระพระเถรี คำพูดคำแสดงธรรมของเทวดาของฤาษีของ อะไรเนี่ยมีเยอะแยะเลยของเปรตยังมีเลย พวกนี้ เปรตได้รับความทุกข์ก็ พูดเป็นธรรมะขึ้นมา มีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะหลวงพ่อเคยเข้าไปกราบ คือหลวงปู่มหาเขียนพระอริยเวที องค์นี้จบปริญญาเก้าลูกศิษย์หลวงปู่มั่น เก่งทางปริยัติทางปฏิบัตินะท่านบอกเลย ว่าท่านท่องพระไตรปิฎกได้ แล้วท่านบอกพระไตรปิฎกทั้งหมดนะทุกเรื่องเลย สอนเรื่องการปฏิบัติทั้งนั้นเนี่ย คนที่รู้จริงนะมองปุ๊บบอกตรงนี้ก็เป็นเรื่องปฏิบัติอันนี้ก็ปฏิบัติ ไม่ใช่ตัดทอนไปเฉยๆนะ ที่หลวงพ่อมาพูดเรื่องพุทธวจนะนะไม่ใช่ว่าไปต่อต้านตัวบุคคลนะ แต่บอกว่าถ้าทำตามใจชอบแบบนี้ ไม่นานศาสนาพุทธจะอันตรธานคือเสื่อมไปหมดนะ มันจะสูญไปหมดเลย แล้วพุทธวจนะที่สอนนะถูกหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ พุทธวจนะที่พระเจ้าพูดจริงๆถูกแน่นอน แต่ที่เอามาถ่ายทอดนะถูกหรือเปล่าไม่แน่เพราะแปลบาลีไม่เป็น ก็ตีความเอาเอง การตีความก็คือทำ บุกอะไรทำหน้าที่ของอรรถกถา สิ่งนี้คืออันตราย ของพระศาสนานะยิ่งกว่าเรื่องพระมีเมียอีก มันเหมือนต้นไม้พิษที่เพาะเอาไว้ เนี่ยมันก็จะงอกงามไปเรื่อยๆสืบทอดมาเรื่อยๆ